เฮียอะไรวะเนี่ย
เราเลิกกันเถอะนายจนเกินไป
มึงสวยตายแหละอีควาย เอาอุ่มไอ ถ้าเอาตูดไหม ไอไอ เอาอุไอ อะไรนะมึงด่ากูเศษสวะเหลือใช้ ไอไอเอ้ย มึงด่ากูหรอ เออ อึงเอกอาอู ออเข้าเข้า เออี
ไอเบคอนมันมาไง เหม็นกลิ่นคนจน
กูไปจนบนหัวพ่อมึงหรอเอา I A M U N L ออกอกอะ ปากก็ไปยังเสือกขยันพูดอีก เอาอื้อออส I N I มันพูดเฮียอะไรของมัน มึงลองพูดให้อีกทีดิไอสัตว์ ไอเฮียช่างแม่งละไอเวน
เราชื่อเตยนะ เป็นซึมเศร้า
หน้าอย่างมึงกูว่าออทิสติก
มันด่าหนู ฮือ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 
ร้องให้ไปฟ้องพ่อมึงเลย อึงไออาเอยอัมไออะ
นั่นสิจะไปด่าเตยทำไม
อัมโออนอังอัมอีไอเอเออี
จะไปด่าเตยทำไมเตยทำอะไรผิดไอเบคอนจนก็จนนิสัยก็ไม่ดีทำตัวก็เย่เวนจริง
พวกไม่สมประกอบลองพูดอีกทีดิ อบอังอมไออับอนอวย ดีดี พวกมึงไปรักกันในนรกนะ
โว้ไอสัตว์